สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับเข้ามารับชมรับฟังคลิปเอ็มในวันนี้นะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจะดู อ่า เรื่องราวของแต่ละท่านนะคะ ว่าเป็นอย่างไรอะไรกันอย่างไรกันบ้างนะ เอ็มเหมือนเดิมนะคะ เอ็มไม่มีหัวข้อนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีหัวข้ออีกแล้ว เดี๋ยวขอเช็คก่อนเลยนะคะ ขอสามใบเนาะ ใช้ไพ่ Oracle นะคะ มาบอกอะไรกันวันนี้ Conversation การเผชิญหน้าการสู้อย่างชาญฉลาด นะคะ ใครกำลังจะทำอะไรอยู่หรือเปล่านะ ตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์อะไรอยู่หรือเปล่าคะ ต้อง เหมือนกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรหลากหลายอย่างที่กำลังเข้ามาในช่วงนี้ต้องสู้ต้องลุยนะคะ นกพิราบโดบการกระโดดก้าวกระโดดแห่งความศรัทธาให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ไม่ว่ากำลังกำลังจะต้องเผชิญหน้าอยู่กับอะไร ให้เชื่อมั่นในความเป็นตัวตนของคุณนะ อืม มันนี่นะคะ หาทางความอุดมสมบูรณ์ หาทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ อ่า ถ้าใครกำลังจะลงทุนลงแรงทำในเรื่องของธุรกิจ เอ็มมองแบบนี้นะ ถ้าวันนี้ใครในเรื่องของของเรื่องของธุรกิจอะค่ะ อืม เหมือนคุณกำลังกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรบางอย่างหรือเปล่ากำลังจะเข้ามานะคะ แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ ช่วงนี้อาจจะมีหลายๆอย่างที่คุณจะต้องเผชิญ อาจจะต้อง เหมือนมันมีหลายๆอย่างที่คุณจะต้องลุยต้องเผชิญนะคะ นะ มีอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องลุยต้องเผชิญ แล้ว ให้คุณเชื่อในความเป็นตัวตนของคุณ ให้คุณเชื่อในความสามารถของคุณ ว่าคุณจะมุ่งไปสู่ในความสำเร็จที่มันจะทำทำให้เกิดผลสำเร็จในด้านของทิศทางอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์นะคะ ที่กำลังจะเข้ามานะในเร็วๆนี้ หลายๆคนช่วงนี้อ่า สิ่งที่คุณกำลังสู้อยู่หรือธุรกิจอะไรต่างๆที่คุณกำลังลงทุนทำอยู่ มันมันดูไม่ค่อยเป็นใจก็ได้ มันรู้สึกว่าต้องเหนื่อยเหลือเกินต้องลุยมากๆเลย ช่วงนี้อาจจะดูอะไรอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ค่อยเป็นใจ คุณอาจจะเริ่มมีความท้อถอยอะไรบางอย่างในความรู้สึกของคุณแล้วณช่วงนี้นะคะ แต่ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ แล้วเดี๋ยวมันกำลังจะตอบโจทย์ในเรื่องของทรัพย์เรื่องของเงินเข้ามาให้กับคุณแน่นอน ขอให้คุณยังจงเชื่อมั่น ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรที่เข้ามานะช่วงนี้นะคะ ให้คุณลุยไปต่อ ให้คุณสู้ไปต่อ ให้คุณเชื่อมั่น ให้คุณศรัทธาในความเป็นตัวตนของคุณ ในความเก่งในความสามารถของคุณ แล้วเดี๋ยวความสำเร็จจะเกิดขึ้น ถ้าใครหวังเรื่องทรัพย์นะ ถ้าใครทำในเรื่องของธุรกิจนะกำลังจะเข้ามานะคะ อ่า หรือก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะทำธุรกิจแล้ว แต่ช่วงนี้อาจจะ drop ธุรกิจอาจจะ drop ลงไปอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะยังไปนิทางทิศทางอย่างที่คุณแบบ วาดหวังไว้ได้ไหม มันจะไปต่อได้ไหม มันจะเป็นยังไงไหม อะไรอย่างเงี้ย ขอให้คุณเชื่อมั่นในความเป็นตัวตนของคุณ นะคะ อาจจะเป็นช่วงวิกฤตนะช่วงนี้นะคะ ที่ทำให้คุณแบบอาจจะต้องแบบหันมามองช่องทางอีกหลายๆช่องทางด้วยก็ได้นะคะ แต่แน่นอนเดี๋ยว พอคุณมีความเชื่อมั่นเมื่อไหร่อะค่ะ ความสำเร็จเกิดขึ้น ทรัพย์สมบัติจะเข้ามา การเงินการทองจะกลับมาโฟลว์นะคะ เอ็มมองว่าแสดงว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหาในเรื่องของเงินนะช่วงนี้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวมาขอดูให้ไพ่เล่าเรื่องหน่อยละกันนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวตนของคุณเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้าง สถานการณ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อืม เด็กถือถ้วย มองว่าคุณเป็นคนมีเซนส์ดีนะ เป็นคนที่สดใส มีความเป็นตัวเองนะคะ กำลังจะมีโอกาสอะไรดีๆจริงๆเข้ามานะคะ ถ้าใครกำลังรอคอยโอกาสอะไรบางอย่างอยู่ อาจกำลังจะได้เซ็นเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างอยู่นะ กำลังจะมีโอกาสอะไรเข้ามาให้คุณได้เซ็นเอกสารสัญญา วันนี้เอ็มพูดลิ้นพันกันจังเลย <laughs> มาดูกันต่อนะคะ แต่อาจจะยังเป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆจริงๆด้วยค่ะ กำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ นะคะ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นนะ มองว่าอาจจะเป็นโอกาสอะไรใหม่ๆเริ่มต้นนะคะ ขอดูอดีตหน่อย อืม ถ้าเป็นเรื่องของเงินน่าจะติดขัดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เพราะว่า อ่า ไพ่มันนี่ขึ้นมาเนาะ ไพ่ของความหวังขึ้นมา ไพ่ของการสู้ขึ้นมา แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะติดขัดในเรื่องของธุรกิจ เรื่องการเงิน แล้วหลายๆคนนะมันอาจจะติดมาหลายเดือนแล้วอะนะคะ แบบการเงินแบบอาจ อาจที่ผ่านมาอาจจะแบบไม่คล่องไม่โฟลเลยนะคะ เราก็มองว่าติดมาหลายเดือนมากๆ จนแบบ ร่อยหรอแล้วเนาะ อ่า แต่จริงๆนะคะ แต่ด้วยตัวตนของคุณ คุณเป็นคนหาโอกาสให้ตัวเองใหม่ๆอยู่เสมอ คุณไม่ได้เป็นคนหยุดนิ่งอะค่ะ คุณมีความ แล้วก็มักจะมีโอกาสอะไรมากมาย หยิบยื่นให้คุณมาเสมอๆด้วยนะ ด้วยตัวตนพื้นดวงของคุณนะคะ ตัวตนของคุณเป็นเด็กถือถ้วยเนาะ บ่งบอกถึงความสดใส เป็นคนที่แบบ อ่า พร้อมที่จะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆนะคะ ด้วยความแบบ ด้วย ด้วยใจที่แบบ ใจที่แบบเบิกบาน ใจที่อยากทำ นะคะ เอ็ม เอ็มมองแบบนี้นะ คุณไม่ได้กลัว คุณไม่ได้กลัวที่คุณจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วกำลัง เราด้วยพื้นตัว พื้นดวงของคุณนะคะ คุณมีพื้นฐานของ ของการประสบความสำเร็จ ด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วด้วย คุณมีความเก่ง มีความชาญฉลาด มีความเฉียบแหลม นะคะ ในความคิด ใน ในความคิดในการมองโลก หรือไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเข้ามาค่ะ มันจะมักจะมีโอกาสดีๆให้คุณเข้ามาเสมอๆนะคะ มีเกณฑ์ว่าเร็วๆนี้อาจจะมีโอกาสอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาด้วยนะ อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่คุณแบบอาจจะต้องแบบไปรับผิดชอบเซ็นเอกสารสัญญา นะ แล้วก็เหมือนจะผูกพันภาระติดกันไปอีกยาวนานเลยนะคะ ถ้าคุณทำงาน ถ้าคุณกำลังได้รับงานอะไรใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวเอ็มค่อยมาขยายแปดดาบอีกทีนะ อืม ระวังของเรื่องของความคิดเนาะ คุณมีปัญหาในเรื่องของแบบ อาจจะเป็นเรื่องของความคิด หรืออาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินจริงๆนะคะ มองว่าเงินเข้าเยอะออกเยอะนะ ถ้าเป็นเรื่องของทิศทางของเรื่องของการเงินนะคะ เข้าเยอะออกเยอะติดขัด ก่อนหน้านี้ก็อึดอัดติดขัดมากๆ อืม เหมือนจะต้องไปใช้จ่ายอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หลายส่วนหลายด้าน จริงๆอะไพ่เหรียญมันไม่ได้ขึ้นมาให้เอ็มเห็นเลยนะ เนาะ มันเป็น แต่ทีเนี้ยด้วยความแบบว่า เอ็ม เอ็มมองตีไพ่ Oracle ตั้งแต่แรกเนาะ นะคะ ว่ามันเป็นเรื่องของการเงิน เดี๋ยวเอ็มจะมาตีเรื่องอื่นให้ด้วยนะ เดี๋ยวขอพูดในเรื่องของการเงินก่อนแล้วกันเนาะคะ อืม ดูค่อนข้างจะมีความวุ่นวายในเรื่องของเงินพอสมควร เหมือนจะต้องจ่ายตรงนั้น เคลียร์ตรงนี้ สับสนวุ่นวายไปหมดนะคะ บางทีก็รู้สึกอยากให้มีใครสักคนเข้ามาแบบโอกาสอะไรดีๆเข้ามา อุ้มชูเราสักหน่อย อืม ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ การเงินเข้ามาให้เห็นแล้วนะ สิบเหรียญนะคะ บทสรุปสุดท้ายนะ การเงินของคุณเดี๋ยวจะกลับมามั่นคง มั่งคั่งนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอสังหา หรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับของครอบครัวในครอบครัวก็ได้ หรือเงินอะไรที่มันเป็นเงินก้อนที่ดินอะไรแบบนี้นะคะ อ่า ก่อนหน้านี้ติดชะงักมานานจริงๆนะ ติดชะงักมานานจริงๆ เดี๋ยวคุณจะเห็นช่องทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาส่งให้กับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้แบบในเรื่องของงานเงิน อืม วันนี้เอ็มไปตีในเรื่องของงานและเงินนะคะ เอ่อ น่าจะเหนื่อยพอสมควรเลย ติดมากๆ เหนื่อยมากๆ เหมือนอันนี้ก็ต้องไปจัดการ อันนั้นก็ต้องใช้จ่าย อันนู้นก็ต้องเคลียร์ นะ อ่ะ เอ็มขอขยาย ขอขยายอดีตนิดนึงนะคะ แฮงแมน โอ้ นิ่งแบบ นิ่งเงียบไปเลยนะคะ ถ้าในเรื่องของเงินนะ หลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ พลังงานในวันนี้นะคะ ใน ถ้าในเรื่องของเงินในอดีตที่ผ่านมานี่ดูแบบ ไม่ได้นิ่งธรรมดานะคะ นิ่งแบบเงียบไปเลย เงินหาย เงินหด เงินไม่เข้าเลย อะไรมันจะเงียบขนาดนี้ แล้วก็ เหมือนเป็นระยะแบบนี้มาบางคนหลายเดือนแล้วด้วยนะ บางคนหลายเดือนแล้วด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในภาวะของการแบบ ถ้าติดกับเรื่องการเงินบางคนอาจจะอยู่มาในภาวะหลายปีเลยก็ได้นะ ไม่ใช่แค่หลายเดือนนะคะ บางคนแบบอาจจะอยู่ในภาวะอย่างเงี้ยมามาอย่างเนิ่นนานมากๆ เนิ่นนานมากๆ เอ็มขอดูตัวตนคุณหน่อยสิ ขอขยายเพิ่มเติม อืม แต่คุณแกร่งนะคะ ภายนอกคุณน่ะ ดูเป็นคนแบบเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆคุณเผชิญปัญหามาเยอะ แล้วก็แกร่งมากๆ แต่แต่เวลาคุณอาจจะเป็นคนที่แบบแสดงแสดงภายนอกให้คนอื่นดูเหมือนว่าคุณแบบ เป็นคนสบายๆ ง่ายๆ แต่ปัญหาที่คุณเจอมา มันมันหนักนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเงินน่ะ มันหนักมากๆนะคะ แล้วคุณก็เจออะไรมาเยอะ แต่ข้างในคุณน่ะค่อนข้างจะ เข้มแข็งมากๆนะคะ ความเป็น strength เนี่ยบ่งบอกเลยว่าภายนอกคุณดูอ่อนโยนนะ แต่จิตใจคุณน่ะเข้มแข็ง แล้วคุณก็มักจะชอบแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณน่ะไม่ได้มีอะไร เป็นคนที่แบบง่ายๆ ยังไงก็ได้อ่อนโยนนะคะ แต่จริงๆอ่ะคุณน่ะแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เจออะไรมาเยอะมาก นะ ขอดูขอขยายพื้นดวงคุณหน่อย อืมกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจริงๆนะคะ อาจจะเป็นโอกาสจากทางไกลได้นะคะ หรือคุณกำลังจะได้ปลดล็อกนะคะ โอกาสอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาจะทำให้คุณได้ปลดล็อกนะคะ แต่ก็มองว่ามันอยู่ยังอยู่ในทิศทางของถ้าเป็นเรื่องของตัวเงินเนาะก็เข้ามาเยอะก็ยังออกเยอะอยู่นะ อืม นะคะ มองว่าถ้าเป็นเรื่องของเงินเนี่ย เข้ามาเยอะแล้วก็ออกเยอะ แต่โอกาสที่กำลังจะเข้ามาเป็นทิศทางที่ดีมากๆนะคะ อืม แล้วก็ บางคนดึงดูดงานที่ใช่เข้ามาด้วยนะ ถ้าเป็นเรื่องของงานนะคะกำลังจะได้เซ็นเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างในเรื่องของงาน นะ จะเจองานที่ใช่ เจองานที่ชอบกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ อ่า ถ้าเป็นเรื่องของคู่มีเกณฑ์ว่าดึงดูดเรื่องคู่มาด้วยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะติดเรื่องอะไรก็ตาม งานเงิน ความรัก จนแบบคุณแข็งแกร่งเข้มแข็ง คุณแบบเหมือนเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ มีภูมิปัญญาการเรียนรู้ นะคะ แล้วก็เหมือนสิ่งแวดล้อมตอนนี้มันกำลังจะสร้างความยุติธรรม สร้างความถูกต้อง ให้กับคุณ คุณจะได้เจองานที่ชอบ งานที่ใช่ นะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของงาน หรือก่อนหน้านี้ถ้ามันมีปัญหาเรื่องของงาน มันเหมือนปรึกษาใครไม่ได้เลย การเงินมันไม่โฟลว์เลย เอ็มมองว่าเดี๋ยวจะโฟลว์ขึ้น จะ จะเจอคนที่เหมือนแบบว่าสามารถให้คำปรึกษากับคุณได้นะคะ อาจจะเป็นคู่ของคุณเองก็ได้นะ ที่จะให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยวเอ็มขอขยายหนึ่งไม้เท้าหน่อย ว้าว เนี่ย กำลังจะมีโอกาสอะไรเข้ามาจริงๆนะคะ เดี๋ยวรอดูเลยนะ ว้าว เป็นโอกาสดีๆนะคะ ถ้าใครโสดก็มีเรื่องของคู่เข้ามาด้วยนะคะ มีเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ เป็นโอกาสของงานใหม่ๆ เหมือนจะตอบโจทย์อะไรบางอย่างให้กับคุณ ความสบายใจจะเกิดขึ้นนะคะ ขอขยายแปดดาบนิดนึง อืม ก่อนหน้านี้ไปติดเรื่องของเงินมาจริงๆ เอ่อ เอ็มมองว่าจะเคลียร์ได้นะ ด้วย ด้วยพื้นดวงของคุณนะคะ เป็นหนึ่งดาบเนาะ อะไรที่มันอึดอัดติดขัดในเรื่องของเงิน มันเหมือนมัน มันถูก มันเหมือนมันถูกบล็อกไว้อะค่ะ เงินของคุณมันถูกบล็อกอะ ทำไมมันถึงไป ไปโดนยึดโดนติดไว้ขนาดนั้น กำลังจะมีโอกาสเข้ามา คุณกำลังจะหลุดนะคะ จากภาวะอะไรบางอย่าง อืม ถูกบล็อกเงินนะคะ อ่ะ แน่นอน เดี๋ยวปลดล็อกแน่นอนนะคะ เดอะซันขึ้นมานะคะ เหมือนอนาคตอันใกล้อ่ะ แต่จริงๆอ่ะ พื้นดวงคุณอ่ะ กำลังจะได้ทรัพย์ ได้ความสมหวัง ได้อะไรมากๆ อะไรที่มันยังติดค้าง ที่มันยังไม่ได้เคลียร์ จะถูกรับการเคลียร์ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ถ้าใครมาสายแบบทางแบบ ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ไปโดนอะไรกันมาบ้างเนาะ มัน มันถึงติดชะงักกันมานาน ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักอะไรแบบนี้ มัน มันติดขัดมานานมากๆเลยนะคะ บางคน บางคนมันไม่ใช่แค่หลักเดือนอะ บางคนมันหลักปี บางคนหลายปีเลยนะคะ แล้วเหมือนอนาคตอันใกล้นี้ เหมือนพลังงานอะไรบางอย่างที่มันยังบล็อกยังปิดกั้นคุณอะ มันยังอยู่ไหม มันยังอยู่นะ แต่ด้วยตัวตนคุณนะคะ มันแกร่งแล้วมันใส อ่า มันมีการที่กำลังจะได้เคลียร์อะไรบางอย่าง มันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามา มันยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังวุ่นวาย พยายามขัดแข้งขัดขาคุณอยู่นะคะ เอ็มมองว่ามันยังมีอะไรพยายามที่ยังขัดแข้งขัดขาคุณอยู่ แต่เอ็มมองว่าเดี๋ยวคุณจะเป็นอิสระนะ คุณจะเคลียร์ได้นะ นะคะ เดอะซันขึ้นมาขยายนะ อืม อาจจะมีคนคิดไม่ดีหรือทำอะไรไม่ดีกับคุณจริงๆนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวพลังงานคุณเองนั่นแหละนะ ที่มีการบล็อกการปิดกั้นตัวคุณเองนะคะ อ่า ความวุ่นวายอะไรที่ยังจะเกิดขึ้นต่อเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ครอบครัว ห้าเหรียญ ห้าไม้เท้า ห้าเหรียญ ครอบครัว อ่า ก่อนหน้านี้อาจจะ แล้วก็มันมีเรื่องของแบบความวุ่นวายในครอบครัว อาจ หลายๆคนอาจจะต้องดูแลทรัพย์ในเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวด้วยนะคะ อืม แต่เอ็มมองว่ายังไงก็จะเคลียร์นะ พอพื้นฐานของคุณแบบทรัพย์กำลังจะมาแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้ติดมานาน อืม เห็นไหมคะ ทรัพย์กำลังจะมา เงินเก็บของคุณ คุณมี คุณมีทรัพย์สมบัติเก่านะ หมายถึงแบบทรัพย์สมบัติที่คุณสร้างสมมาแบบ เอ็ม เอ็ม ขออนุญาตแบบ พูดไปแบบไกลๆเลยนะคะ แบบทรัพย์สมบัติที่คุณสร้างสมมาแบบหลายภพหลายชาติอะค่ะ คุณมีทรัพย์ของคุณอยู่นะ เหมือนทรัพย์ของคุณยังไม่เปิด บางคนกำลังท้อ บางคนก่อนหน้านี้ท้อแล้ว อืม ขออีกใบค่ะ เอ็มมองว่าทรัพย์ของคุณกำลังจะมา กำลังจะเคลียร์ กำลังจะจบ กำลังจะสิ้นสุดนะคะ ก่อนหน้านี้ถูกบล็อกถูกอะไรไว้ คุณก็เอาจริงๆคุณสู้ไม่ถอยนะ คุณอ่ะเป็นคนมีทรัพย์ พื้นดวงคุณเป็นคนมีทรัพย์ แต่คุณถูกบล็อกทรัพย์ไว้ ถูกบล็อกทรัพย์ไว้ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะต้องแบบทำภารกิจในการช่วยเหลือครอบครัวก่อนหรือเปล่านะคะ อะไรบางอย่างหลายๆอย่างกำลังจะวนกลับมาให้กับคุณ อืม หลายๆคนอาจจะต้องใช้ทรัพย์กับการไปดูแลในเรื่องของครอบครัว แล้วก็ต้องทำอะไรหลากหลายมากๆ แต่อย่างที่บอกค่ะ พื้นดวงของคุณเป็นคนมีทรัพย์ แล้วกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์ ทรัพย์ในทรัพย์เก่า ทรัพย์ในอดีตชาติของคุณกำลังจะเปิดออกนะคะ แต่ถามว่ายังมีเกณฑ์ของการถูกบล็อกทรัพย์อยู่ไหม ให้เห็นว่ายังมีอยู่ ให้เห็นว่ายังมีอยู่ แต่อย่างที่บอกค่ะ ให้คุณเชื่อมั่น ให้คุณศรัทธา แล้วเดี๋ยวเงิน เดี๋ยวทรัพย์ของคุณจะปรากฏนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะ หลังจากนี้ในเรื่อง เอ็มมองไปในทางของในเรื่องทรัพย์นะวันนี้นะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ หลังจากนี้ไปเรื่องของทรัพย์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอคำแนะนำในเรื่องของทรัพย์นะ วันนี้เอ็มแบบมาในเรื่องของเงินของทรัพย์ของธุรกิจเลยนะ มาดูคำแนะนำกันนะคะ อืม ใครมาสายปฏิบัติมั่งเอ่ย เหมือนคุณจะต้องเรียนรู้อะค่ะ อ่า ก่อนหน้านี้ที่คุณขาดแคลน ติดชะงักเรื่องการเงินมาอย่างยาวนาน เพื่อให้คุณได้เกิดการเรียนรู้อะไรบางอย่าง เมื่อเวลาที่คุณมีทรัพย์แล้ว คุณจะรู้ว่าคุณจะนำทรัพย์ไปสร้าง สร้างอะไรเพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ กับตัวคุณเอง กับตัวครอบครัว กับสังคม นะ เอมมองไปในทิศทางนี้นะคะ เลยยังปิดกั้นคุณอยู่ จริงๆคุณเป็นคนมีทรัพย์อย่างที่บอก อาจจะเป็นแปดดาบขึ้นมาเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมก็ตาม หรือในเรื่องเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ก็ตาม เมื่อเวลาคุณมีคุณจะได้รู้จักที่จะมีแล้วจะเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่นอย่างไรนะคะ ถูกบล็อกอะไรบางอย่างอยู่จริงๆนะ เหมือนคุณต้องไปปลดล็อก ตาที่สาม จักระที่หกนะคะ อืม The Tower ขึ้นมา เดี๋ยวขอดูอีกสักสองใบนะคะ เหมือนไพ่มาบอกอะไร กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แบบกระทันหัน กำลังจะมีเปลี่ยน กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน อืม กำลังจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ในเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณของคุณก็จะดีขึ้นด้วย นะ ก่อนหน้านี้ถ้าถูกบล็อกนะคะ พอ พอเวลาเหมือนแบบบางอย่างอะค่ะ เหมือน เหมือนบางอย่างคุณถูกบล็อกแล้วมันทำให้แบบทรัพย์ของคุณมันถูกปิดไปด้วย แต่ที่มันถูกปิดนะคะ มันเหมือนเพื่อไปเกิดการเรียนรู้อะไรบางอย่าง เหมือนครูบาอาจารย์ของคุณ หรืออะไรต่างๆก็ตามที่คุณนับถืออยู่อะค่ะ เหมือนเขายังไม่ได้เปิดทรัพย์ให้คุณ เพื่อให้คุณได้ไปเกิดการเรียนรู้ เอ็มมองแบบนี้นะ เอ็มมองว่าคุณเพื่อได้เกิดการเรียนรู้ ปิดกั้นให้คุณก่อน เหมือนตอนนี้คุณน่าจะเหนื่อยล้าเต็มกลืนแล้วล่ะ <laughs> ในเรื่องของทรัพย์นะคะ ว่าเหนื่อยเหลือเกินนะ อืม ภายนอกอย่างที่เอ็มบอกค่ะ พลังงานที่แบบเปิดมาสิบตำแหน่งเมื่อกี้เนาะ ตัวตนคุณอ่ะมันเป็นเด็กถือถ้วย แต่พอขยายขึ้นมามันเป็นสเตน คือคุณก็ไม่ได้บอก บอก บอกให้ใครรู้อะค่ะว่าจริงๆแล้วคุณเหนื่อยแค่ไหนอะ เออ แต่แบบ แต่จริงๆคุณแกร่งมาก คุณเหนื่อยมามาก แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงให้ใครเห็นว่า ไม่ได้ต้องการให้ใครมาแบบ ไม่ได้ทำให้ใครรับรู้อะค่ะ หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะบอกใครมาบ้างแล้วก็ได้ แต่ก็ไม่ได้รับ ไม่ได้เป็นที่ เป็นที่รับการสนใจ หรือคนที่แบบจะเข้ามาเข้าใจคุณอย่างนั้นน่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอขยาย ขอขยายทุกใบเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะ เอาเคลียร์ๆกันไปเลย อ่า ถึงเวลาอะไรบางอย่างแล้วจริงๆ มันเป็นเรื่องของวิบากกรรมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการก่อนหน้านี้คุณอาจจะต้องไป ศึกษา เรียนรู้อะไรบางอย่างในเรื่องของการมีทรัพย์ว่า เวลาไม่มีแล้วมันเป็นอย่างไร แล้วเวลาแสดงว่าก่อนนั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบมีจุดที่ เริ่มมีบ้าง แล้วก็ อาจจะหลงระเริงหรือเปล่านะคะ ก็เลยยังอยู่ในจุดของการเรียนรู้ มีและไม่มีเป็นอย่างไร เพื่อเวลามีแล้วจะได้รักษาทรัพย์นั้นไปอย่างยาวนาน เพื่อไม่ให้ได้เสียประโยชน์นะคะ ของการมีทรัพย์นั้นไปนะ เพื่อจะได้ใช้ทรัพย์นั้นนะคะ ไปสร้างประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เต็มศักยภาพ อืม เดี๋ยวจะได้การถูกเคลียร์จริงๆ อะไรที่ถูกบล็อกไว้ ถูกปิดกั้นไว้ กำลังจะถูกการเคลียร์นะคะ จะถูกการเคลียร์แล้วจริงๆ Judgment the Sun The Tower มาบอกอะไรคะ อ่า อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณ มันกำลังจะพัง มันกำลังจะพังลงไปนะ อ่ะ ขอดู Temperance ว้าว เห็นไหมคะ กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทรัพย์ แล้วก็กำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามาจริงๆ โอ้ย ตายแล้ว ว้าว เห็นไหมคะ <laughs> อ่ะ ถูกบล็อกจริงๆนะ แต่เดี๋ยวจะได้การเคลียร์นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ถูกบล็อกเดี๋ยวได้ เอ็มอยากมีกระดิ่งอะ กดกิ้งกิ้งกิ้งอะ โอ้เอ็มดีใจแทนค่ะ เอ็มดีใจแทนมากๆ เพราะว่า ในเรื่องของทรัพย์เนาะ มัน มัน มันสำคัญนะ ในการที่เราจะเอามาใช้ดำเนินชีวิต หลายๆคนน่าจะเหนื่อยกันมาเยอะอะนะคะ เหนื่อยกันมาเยอะจริงๆ อืม ชักหน้าไม่ถึงหลัง ชักหลังไม่ถึงหน้านะคะ อืม ดีใจด้วยนะ คุณจะได้รับการเคลียร์แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้ไป ทรัพย์กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะ ให้คุณเห็นประโยชน์ของทรัพย์ที่คุณกำลังจะได้มา เอาไปสร้างประโยชน์สูงสุดนะคะ ให้กับตัว ตัวของคุณเอง ครอบครัวและสังคมนะ นะคะ พลังงานวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเอ็มขอไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันนะ ถ้าชอบก็ ถ้าชอบพลังงานในวันนี้ก็ขอให้รับกันไปได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดถูกใจให้เอ็มกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ยังสนับสนุนเอม ฟังช่องเอมนะคะ อ่า พรอันดีใด พรอันประเสริฐใดในสากลโลกนี้นะคะ เอ็มก็ขอให้พรเหล่าเรานั้นนะคะ มอบให้แก่ทุกๆคน ให้ถึงแก่ทุกๆคนนะคะ ให้ทุกคนมีความสุขความสมหวัง มีทรัพย์ มีสมบัติ อิ่มหนำสำราญนะคะ ได้ช่วยเหลือให้ตัวเองได้อย่างมีความสุข ครอบครัวให้มีความสุข และสังคมได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะ วันนี้เอ็มไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ